เออได้มั่งยังอ่ะเพื่อน
ยังเลยเพื่อน
วันนี้จะได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้สิ ใช่
โอ้ยอากาศเมืองไทยฮ้อนฮ้อนฮ้อน แค่ยังกันอยู่นี่
ตกปลาอยู่
ฮะ
ตกปลา
ตกปลา
อ่ะ
ตกปลามันมีเอ็นเนื้อสุกในจังไรเนาะ
ก็ตกแบบบลูทูธ
เออรู้จักป่ะบลูทูธอ่ะ
บอรู้จัก
โอ้ย
ตกหาจี้
ตกมา3 วันแล้วยังไม่ได้อะไรเลยปลาไปถึงไหนหมดเนี่ย
อืมนั่นแหละ
เฮ้ย
อะไร
มึงมาได้นอนมา3 มื้อเลยทีนี้
ใช่ เข้าเบ็ดอยู่
กูสงสัยเลยทำไมมึงมาได้ปลาเนาะ
โอ้ย
เฮ้ยเครียดเครียดเครียดกูนี่เครียดเลยเนาะ
เฮ้ย เพื่อนจะรู้สึกหิวแล้วล่ะเพื่อน
เหมือนกันเลยหาอะไรกินนะ
อันนี้ปะเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า
ไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันนะ
โอเคโอเค
นะ หาไว้ก่อนอย่าหายนะ
โอเคโอเค
โอเคมาหาอะไรกินก่อน
ซื้อมาเท่าไหร่ไอ้เป็ด
นะผมซื้อมาแพง ได้มาหาอะไรกินก่อน ไปด้วยกันเปล่า
บอ
โอเคโอเค
เสียงใจบ่มีเอ็นเนาะ สาระไอ้สาระ มัน ได้เข้าไอ้สาว ละ รออีลากู
มูไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปด้วย มู รอแน่รอแน่
รอแน่รอแน่
อะไร
พวกมึง มึงไปหาอะไรกินมันบอเนี่ย
ใช่
ไปเดี๋ยวไปทำอะไรให้กินไป
เออแล้วทำอะไรให้กินอ่ะ
ไปไม่ต้องสงสัยไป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 โอ้สงสัยไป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 
สวัสดีครับอยู่กับเราแก๊งสามเกรียน
อุ้ยแสบ
วันนี้พวกเราที่ช่องโคตรดี ชาแนลเช่นเคยผม
และเพจนวรินทร์ฟันฟันครับผม
ก็อยู่ที่5นะครับที่พวกเราจะทำอาหารกินกันนะครับ
ครับ
ก็อยู่ที่ ครัวสามเกลียนครัว เฮ้ย
วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณช่วย
ก็นี่ ก็คือ ส้มเขียวหวานปูปลาล่านะครับผม
ฮะกินได้เหรอเนี่ย
กินได้ดิต้องกินได้ผมทำสักอย่างลูกอีสานพันธุ์แท้นะครับผม
ส้ม เขียวหวาน
ครับ
ปูปลาร้า
ครับ
นั่นแหละครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับผมไปเลย
ก็มาอยู่ในวัตถุดิบของหมูเห่ากันเลยครับผม นี่ครับอย่างแรก กุ้งครับผมกุ้งแห้งเด้อครับ
ครับผม
แล้วก็อย่างที่สอง กระเทยครับกระเทย
กระเทียม
ฮะ
กระเทียม
เทียมอ๋อโอเค แล้วก็ถั่วลิสงนะครับ
ครับถั่วครับ
ถั่วลิสง
ครับถั่ว
อย่างต่อไปก็ น้ำตาลทรายครับน้ำตาลทราย
น้ำตาลปี๊บ
เออ
น้ำตาลปี๊บเนี่ย
ปี๊บเดี๋ยวจากไหนเนาะ
โอ้ย
อีสาน
อย่างต่อไปครับผม ผงชูรสครับ
ชูรสครับ
อย่างสุดท้ายของหมูเห่า น้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลานะครับ ครับ
แล้วก็วัตถุดิบที่สองของหมูเห่านะครับผมอย่างต่อไปที่ใช้ปรุงแต่งนะครับผมก็มี พริกครับพริก อย่างต่อไปก็จะมี มะนาวต่างดุดนะครับผม
มนุษย์ต่างดาว
ไม่ใช่ มะนาวครับมะนาว
นะครับ
แล้วก็มีนี่ครับ ความพาม บอกเคยเห็นว่ายครับว่าย
ทำไมต้องไหว้อ่ะ
มันเทได้ฟังครับมันเทได้ฟัง
เฮ้ย
มะเขือเทศครับผม
มะเขือเทศครับ
แล้วก็จะมี นี่ครับ ถั่วฟักยาวเด้อครับถั่วฟักยาว
สั้นจะเป็นยังไงครับ
ฟักสั้นมันจะเป็นซัมนี่ครับนี่ซัมนี่ครับซัมนี่
ครับ
แล้วคาดบอได้ครับอุปกรณ์ที่คาดบอได้ที่สุดนะครับผมก็คือ ส้มเขียวหวานนะครับผมส้มเขียวหวาน
ส้มนี่นะ
แมนส้มเขียวหวาน โอเค แล้วอย่างต่อไปครับผมก็จะมี ปูมาครับปูมา
อ๋อ
นี่ครับ
ปูติดมาใช่ไหมครับ
ปูมาเฉยๆครับปูมาเป็นชื่อของมันครับผม อย่างต่อไปก็จะเป็น ปลาร่าครับขาดบ่ได้เลยครับปลาร่าต้องใส่เป็นส่วนผสมนะครับผมครับผม
ทำไมต้องเรียกปลาร้าครับผม
ทำไมถึงเรียกปลาร่าเนาะ ก็มัน เหนื่อย
ลา
เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วเราไปทำกันเลยครับผมไป
ไปแล้ว
เรามาเบิ่งวิธีการทำเลยครับผม อย่างแรกครับใส่กระเทียมไปเลยครับผม ว้าว ครับ ใส่พอปริมาณครับผม แล้วก็ตำให้ละเอียดครับผม ตำเลย โกโก้
ต่อไปก็เราใส่พริกนะครับ
ไปเลย
นะครับใส่พริกครับ ใส่แค่นิดเดียวเว้ย
โอ้ย
แต่ถ้าเกิดคนกินเผ็ดก็ใส่เยอะได้นะครับผมแต่ว่าเราไม่กินเผ็ดกันนะครับ เพราะว่าเราเข็ดครับผม
เข็ดจนมันตายเลย
ครับมะนาวครับใส่ไปเลยครับเฮ้ย
เฮ้ยจะแพ้ยังไม่ได้ตากเลยยังไม่ได้ตาก
เฮ้ยติดกัน
บีบใส่แน่บีบใส่ บีบใส่บีบใส่
ครับ
ถ้าเพื่อความอร่อยเราก็ใส่ลงไปเลยก็ได้ครับผม
ครับ
อีก คนเนาะ เอาให้เป็นแซ่บเลยนะครับผม
ว้าว ใส่ลูกเดียวก็น่าจะคุ้มแล้วมั้งเนี่ยน้ำตั้งเยอะ
มันเปรี้ยวเด้อ
นะครับที่เหลือ ใส่เลย
ที่โห
ใส่อีกไหมครับ
บอแล้วอย่างต่อไปนะครับผมน้ำปลาครับน้ำปลา
น้ำปลาเลยครับผมใส่ไม่ต้องเยอะมากนะครับเพราะเราต้องใส่ไอ้นั่นนี่ครับผมปลาล่านะครับผม
คนครับคนครับคน คน
ก่อนคนให้เข้มข้น
คน
ก็นี่ไงคนยืนอยู่นะ
ใช่แล้ว
เปลี่ยนมุกเก่งครับ ผู้ใดมักเค็มก็กินเค็มนะครับผมผู้ใดมักบ่เค็มก็มันต้องใส่เยอะๆนะครับผมมันต้องใส่เยอะ มันเค็มอันนี้
อร่อย
หมักเค็มนะผมแค่นี้
ต่อไปครับน้ำตาลปรี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บครับตักเลย
ครับน้ำตาลปี๊บครับผม ผู้ใดมักหวานก็กินหวานได้นะครับผม
นะครับตำครับให้ละเอียด นี่เลย
แดงหวาน
แล้วต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ผงชูรสลงไปเลยนะครับผม
ชูรสครับผม
ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ นะครับ
นี่แหละครับผม
ชิมเบิ้งชิมเบิ้ง
เราคนให้เข้ากันแล้วเราลองชิมดูนะครับผม
ชิมเบิ้งอร่อยบ่อ่ะมึงชิมเบิ้งอ่ะ ฝีมือตับปลาแดกบ่เคยพลาด กวดรางวัลระดับโลกเลยครับผม
ว้าว
เก่งเก่งอีหลีอีหลีขอตัวเนาะ
รสชาติอร่อยมากนะครับผม มีเปรี้ยวอมหวานแล้วก็เผ็ดนิดหน่อยนะครับผม
ชอบชิมเบิ้งชอบชิมบ่
ครับ
ชอบปะล่ะชอบชิมบ่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับถั่วฝักยาวครับฝักยาว
ชิมเบิ้ง
ครับ
แอมบอ
แล้วก็โอ้ย
อร่อย แซ่บ มือระดับนี้บ่เคยพลาดครับผม แซ่บอยู่แล้วครับ
ยังไม่ตาย ครับ แล้วครับผักเรียบร้อยแล้วใส่ไปเลยครับ ทำเลยครับ
ผมว่าใส่น้ำปลาอีกหน่อยก็ได้ก็ได้นะครับผม
ใส่ครึ่งหนึ่งครับ
ใส่ไหมครับเพราะว่าไม่มีรสชาติเค็มเลยดีไหมครับผม
ใช่ครับผมใส่เลยครับผม
ใส่สักนิดนึงนะครับผม
เทก็ได้ครับเทก็ได้ลองเทซอน เทหน้าปั๊บปั๊บปั๊บ แดกเข้มแล้ว
เอาใส่แล้วเอา
ใส่ครับ
ใส่แล้วครับ
เทมา
ครับ มะเขือนะครับมะเขือเทศนะครับหั่นนะครับหั่น
มันเขาไหว้แล้วมันมาเทศ
แต่สักหลายๆลูกขอบคุณครับมาก
ตาดี โอ้ยแมลงวันเนาะ
เดี๋ยวปัดให้ผม
รำคาญครับ ครับโอ้ยตกกระบาลแห่งยัง
ปัดแมงวันครับผมเข้าใจผิดแน่เลย
ครับ ใส่อีกลูกครับ เด็ดทิ้ง
บอก
อย่างต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ถั่วลิสงลงมาเลยนะครับผม
อย่าเพิ่ง ผมจัดการเอง นี่ครับ พอครับ
เอา
ทำไมใส่
ไม่ใส่แค่นั้น
น้อยแท้ใส่อีก
ใส่เยอะๆสิครับ
ครับ เยอะเยอะบอแมนหน่อยน้อย พอ ตอนนี้เราทำนี้พอแล้ว
ครับ
คลุกเลยครับคลุกให้คนคลุกให้เข้ากันนะครับผม
เราจะคลุกให้เข้ากันนะครับผม
ให้เข้ากัน คลุกให้เข้ากัน
และอย่างต่อไปนะครับเราก็ใส่กุ้งแห้งลงมาเลยนะครับผม
นี่ครับใส่แค่นี้พอครับ
พอเฮ้ยอย่าไปอย่าไปโอ้
เฮ้ย
ผมชอบกินกุ้งแห้งอร่อย
ย ครับ ต่อไปครับผมเราก็ไปใส่น้ำปลา เลยนะครับผม
โอ้ย
ถือให้แน่ถือให้แน่ปลาที่โทมันคือจังหนักเนาะไปถือ ถือไว้ถือไว้
ครับเอา
อยู่นี่อยู่นี่แม่จะไปใส่แล้วนี่ นี่ครับเราจะใส่ปลาไปตัวๆนะครับผมเอา เอ๊ะชอบกินปลาป่ะ ชอบกินปลาป่ะ โทษ นี่ครับ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับผมใส่ไปเลย มันโอ้ยเป็นตะเค็มเนาะ ครับ
ปลายังไม่ตายครับ
ครับตามมาเลยครับตามมาเลยตามมาเลยคลุกครับบ่ต้องตามเดี๋ยวมันเสียละเอียดครับเสียละเอียดเดี๋ยวมันสีเหลวครับเหลวต่อไปนะครับผมแล้วก็มาใส่ส้มเขียวหวานกันเลยนะครับผม
ทำไมส้มตำทำไมไม่ใส่มะละกอครับ
ถ้าใส่มะละกอก็เป็นตำมะละกอดิครับผม อันนี้ใส่ส้มครับส้มตำครับ
อ๋อ
เข้าใจครับ
เนี่ยส้มเนี่ยตามครับส้มตำ
ของกินดีพี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ใส่ครับ
ใส่เลยใส่เลย
หนึ่งนะครับ
ครับ
สองนะครับ
ไม่นับบ่ต้องนับเลยเหรอ
ไม่นับใส่ไปเลย
มันช้าเกินมันช้ามันดึงเวลากันเนาะ ว้าว ก็เสร็จนะครับผมสำหรับส้มตำฉบับแก๊งสาม
พอ แล้วก็ไปใส่จานกันเลยครับ
ครับไปเลยครับ
จานจงมาก
ไหน
จาน
โอ้โหจานดาวเทียมครับจานดาวเทียม
ที่โหจานดาวเทียมนะครับ
นี่ครับ
ซื้อมาจากไหนเนี่ย
นี่ครับบ้านใคร หน้าจอไม่ชัดนะครับนี่ครับเอามาใช้ได้ ยอก
ไปครับเราก็เทกันเลยครับ
ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับตำส้มเขียวหวานปูปลาร้าสำหรับ3เกรียน พอครับ
เอาครับ
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยครับผมครับจะพาชิมก่อนแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาชิมตำส้มเขียวหวานปูปลาร้าให้เบิ้งนะครับผมเอาละครับเรามาชิมกันเลยครับผม ตักมานะครับผม แกงกับข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวนะครับผม นี่ครับส้มแน่นๆนะครับผม <laughs> เอาละครับชิมกันเลยครับผม ผมว่า มันได้รสชาติของส้มนะครับผมแต่ข้าวเหนียว แล้วก็กุ้งครับกุ้งแห้งครับผม แซ่บอีหลีครับผม ลองไปทำเบิ้งโคตรแซ่บแซ่บจัดนะครับผม
โอเคนะครับผมมาลองชิมบ้างนะครับ นี่ครับยกข้าวเหนียว นะครับ กินเลย ว้าว โอ้ อร่อยครับ
เยี่ยวก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องมากินแล้วนะครับผม <laughs> มา ขมอนขมอนแบบนี้ข้าวเหนียว เราจะขุดไปเบื้องล่างเพื่อไปหาน้ำนะครับผม นี่ครับส้มกับถั่วเน้นๆนะครับ จิ้มนิดนึง ดมข้าวเหนียวไปก่อนแล้วก็ตามด้วยนี่นะครับผม มัน ได้ความหวานของส้ม แล้วก็เผ็ดจากน้ำพริกนะครับผม แล้วได้ความเค็มจากปลาร้าด้วยถือว่าอร่อยมากครับผม ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับส้มเขียวหวานปูปลาร้า ก็ส้มตำนี้อร่อยมากนะครับผมก็อย่าลืมไปทำกินที่บ้านได้นะครับผม
อย่างนี้เลยครับผ่านเลยครับผม
ครั้งหน้าพวกเราจะมาทำอะไรก็อย่าลืมติดตามได้ที่ช่อง
codede channel อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม
และก็เพจนวรินทร์ฟันฟานนะครับผม
พวกเราครัวสามเกรียน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
บาย
มาเร็วเร็วเร็วยกยกยก
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวแม่ข้าวเหนียว
เร็ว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 
โอ้แอมอร่อยเลยไหมบ้านแม่ว้าวอร่อยอยู่แล้วผมฝีมือระดับนี้
ว้า หักมาเลย ว้าว โอ้ ชิมเหงือก